นี้เนี่ยเรามีแรงงานทั้งสิ้นเนี่ยแรงงานเกินอายุเกิน15ปีนะครับอยู่58ล้าน6แสนกว่าคน ตัวเลขชัดๆตรงๆนะครับ
ตัวเลขถูกเหรอพี่
จากกระทรวงแรงงานนะ
เรามี 66ล้านทำไมเรามี58เลยเหรอ
ครับ แรงงานเกินอายุเกิน15ปีครับ15ปีขึ้นไปครับ
เกิน 15
ครับ
โอ้ยแต่ว่าผมว่าตัวเลขน่าจะผิดนะดูเยอะผิดปกติอ่ะต่อต่อต่อ
อืมผมว่าเยอะนะเยอะไปอืม
คืออย่างนี้ฮะอันนี้ข้อมูลจากกระทรวงแรงงานแต่ถ้าคุณโน้ตไปดูข้อมูลจากกระทรวงมหาดไทยก็อีกตัวเลขหนึ่งฮะผมกำลังงงๆเหมือนกันแต่ถ้าไป
ครับ เออมันไม่น่าจะใช่เพราะว่าประเทศไทยมี66ล้านมีแรงงานหน้า15 58
ครับก็อันนี้เป็นข้อมูลของกระทรวงแรงงานกระทรวงแรงงานน่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้วแหละเพราะว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับประกันสังคมเกี่ยวข้องอะไรทีนี้
มันแปลกๆใช่ ครับ
แรงงานชายเนี่ยครับ27.9 ล้านนะครับ แรงงานหญิงคุณโนต 30.6 ล้าน มันยิ่งถ่างไปเรื่อยนะอันนี้ข้อสังเกตอันที่หนึ่ง อันที่สองคือน่าสนใจมากครับแรงงานไทยเนี่ยอายุเกิน15ปีนะครับไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ย2.2 ล้านคน เป็นแรงงานระดับก่อนประถมก็คือคงอนุบาลหรือเปล่าหรือไม่ได้เรียนหนังสือ11 ล้านคน ระดับ มัธยมต้น นะครับเอ้ยโทษทีระดับประถมนะอีก11 ล้านคน ก่อนประถม11 ล้าน นะครับระดับประถม11 ล้าน มัธยมต้น10 ล้านมัธยมปลาย8 ล้าน ผมให้คิดอย่างนี้นะครับเวลานี้ถ้าเอาตัวเลข3ตัว3-4คนมารวมกันเนี่ย เรามีแรงงานที่ เป็นระดับมัธยมปลาย นะครับ ทั้งหมด34 ล้านคนคุณโนตคิดอะไร เห็นอะไรไหมฮะ
ไม่คิด <laughs> เราต่อเราต่อ
เนี่ ยแล้วก็อุดมศึกษาเนี่ยเรามีแค่11 ล้านคนที่ผมไม่ได้มองว่า แรงงาน อุดมหรือจะแยกไปอุดมหรือมัธยมนะครับแต่ผมกำลังมองว่าตอนนี้เราเป็นแรงงานค่อนข้างจะเป็น unskilled labor ซะส่วนใหญ่นะครับ
อืม
ในกันเนี่ยตัวอาชีวะเองเนี่ยทั้งประเทศเรามีแค่2.2 ล้านคนเท่านั้นเอง ซึ่งอันนี้น่าห่วงนะครับน่าห่วงมากว่าถ้าเราจะพัฒนาไอ้
พี่
productivity ประเทศไทยขึ้นไปเนี่ยเราต้องมาเล่นเรื่องของไอ้ตัวไอ้ทักษะ reskill upskill เนี่ยต้องรีบทำนะครับครับผม
ไอ้พวก structure เรื่องแรงงานเรานี่แบบนะ ก็มันไม่มีมันไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ ไม่ได้พัฒนาเลยเท่าไหร่เลย
มันย่ำอยู่กับที่ใช่ย่ำอยู่กับที่
เออ แล้วก็สมัยก่อนถ้าเรานึกถึงช่วงเราเด็กๆเนี่ยเนาะ เราต้องยอมรับนะว่าประเทศไทยมีคนไม่รู้หนังสือเนี่ยเกือบ ผมว่า20ล้านอ่ะ เยอะมากนะ
ใช่ใช่ครับ
ตอนผมเด็กๆตอนผมเกิดมาเนี่ยคนอ่านหนังสือไม่ออกเยอะนะแต่ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าคนอ่านหนังสือไม่ออกนี่มี เรียกว่าน้อยจริงๆเพราะว่าเรามีการศึกษาภาคบังคับเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่างน้อยอ่านหนังสือออกแหละ ตอนเนี้ย มันก็ดีกว่าสมัยก่อนนะแต่ว่า เอาเรื่องอุดมศึกษาเอาเรื่อง สายสามัญมัธยมม.6 หรือว่าจะสายอาชีวะพวกเนี้ยต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องวางแผนนะครับเพราะว่าการที่จะทำหรือว่าจะสร้าง พื้นฐานแบบนี้เนี่ยจะต้องสร้างอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช้เวลาอย่างน้อย10ปีฮะ ที่จะเห็นผลนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้10ปีที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยก็จะช้าไปอีก10ปีฮะ
ใช่
สวัสดีครับ
ปัญหา สวัสดีครับ
ครับผม
<coughs> ปัญหาคืออะไรรู้ไหมฮะคุณโน้ตตอนนี้เนี่ย เทรนด์ของคนรุ่นใหม่ นะครับเทรนด์คนรุ่นใหม่นะไม่เหมือนคนรุ่นพวกเรานะ เขาจะให้ความสำคัญกับ work life balance มากขึ้น นะครับแล้วก็เด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นเด็กที่มีการศึกษามากกว่าคนรุ่นเก่าๆเยอะนะครับแล้วก็ เนื่องจากว่าเขาเกิดมาในช่วงที่ประเทศ มันผมถือว่ากำลังพัฒนาที่มันดีขึ้นกว่าเดิมในอดีตที่ผ่านมานะครับการเจริญเติบโตมันเป็นไปอย่างทั่วถึงโอกาสของคนที่เข้าสู่การศึกษามันก็มีมากขึ้น ดังนั้นเราจะเห็นเด็กหลายๆคนที่มีโอกาสเนี่ยก็ไปเรียนต่างประเทศไปทำนั่นทำนี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขาไม่สน การทำงานในระบบอะคุณโนตมีบริษัทเนี่ยผมมีลูกน้องคุณโนตมีลูกน้องทุกคนมีลูกน้อง แล้วต้องหาคนทำงานในออฟฟิศถ้าที่ทำงานบางอย่างเนี่ยโอ้โหเวลานี้หายากมากๆผมเปิดรับสมัครหาวิศวกรที่มาดูแลเรื่องของตัว ไอ้ดิจิตอลกับตัวระบบไอ้ตัว robot นี่นะครับเปิดมาตั้งนานแล้ว นะครับยังไม่ได้เลยนะครับ
ผมก็หายาก
ได้มาคน
MedTech หายากเหมือนกันไม่เข้าใจเลย <laughs> ตั้งแต่หลังโควิดมาไม่อยากทำอะไรกันเลย
ได้มาอีก สาขานี้ครับ แล้วเด็กรุ่นใหม่เขาไม่ทำงานในระบบอะฮะแล้วหมายความว่าไงฮะต่อไปนี้ระบบการผลิตจะล่มสลายนะครับถ้าเกิดอันนี้ตัวนี้สุดท้ายเนี่ยทางผู้ประกอบการก็พยายามที่จะแก้ปัญหา
No
การขาดแคลนแรงงานโดยการใช้ robot เข้ามาทำ automation เข้ามาทำต่อ
ใช่ใช้เครื่องจักรเข้ามามากขึ้นเนาะ
ต้นทุนก็แพงขึ้นเข้าไปอีก ใช่ไหมฮะ
แต่ระยะยาวจะดี
อืมระยะยาวจะดีใช่ถูกต้อง
แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็จะไปกลายเป็นว่า คือเราต้องแบ่งเป็นหลายๆแบบนะครับงานที่เป็นงานที่มันซ้ำไปซ้ำมา
อืม
routine พวกเนี้ยงาน robot มันก็จะเหมาะสมเนาะเพราะว่า จับใส่ซองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่หรือว่า
ครับ
เอาใส่บรรจุภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้คนนะเนาะแต่ว่าไองานที่แบบ บรรจุผลิตอะไรพวกเนี้ยนะฮะที่มันซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยก็อาจจะใช้ เครื่องจักรเนี่ยมันก็ ระยะยาวเนี่ยระยะแรกๆอาจจะไม่แต่พอเนี่ยเดี๋ยวเราวันที่1เนี่ยนะเราก็มี เดี๋ยวสักพักหนึ่งรัฐบาลตอนนี้มีรัฐบาลอยู่เนี่ยถ้ามีเนี่ยนะพอเขาพูดไปเดี๋ยวก็ต้องออกมาประกาศนะก็ได้7บาท8บาทอะไร13บาทก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะต่อปีเนี่ยก็จะเป็นประกาศมันขึ้นไปทุกปีนะครับแต่ว่า
อืม
production มันลดลงทุกปี ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันสวนทางแบบนี้สักพักหนึ่งเนี่ยมันเหมือนค่าไฟเลยพี่
แล้ว อืม
เออเหมือนค่าไฟเลยเราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะจะติดโซลาร์เซลล์ดีไหมเอ๊ะมันยังไม่คุ้มนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าเออทุกคนไล่ติดกันเพราะอะไรมันคุ้มไง
อืม
เพราะว่าแบบตัวเลขแบบนี้เทรนด์แบบนี้เนี่ยนะการเปลี่ยนจากการใช้แรงงานมาเป็นเครื่องจักรเนี่ย มันจะคุ้มขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับเพราะว่าแบบ ด้วยความบีบคั้นหลายๆอย่างนะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวเขาไม่อยากทำด้วย
ใช่ใช่ใช่
เนาะแล้วก็ยิ่งเข้า8ออก5เนี่ยหาคนไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำให้มันเป็นการมาทำงานแบบ flexible มากขึ้นนะ เขาอยากจะทำ3 ชั่วโมงก็ได้ให้เขาทำ
ใช่ใช่ ก็ต้องดูความ งานใช่เลยตรงนั้น
แล้วก็ดูที่ประสิทธิผลมากกว่าการตอกบัตรเข้าออกตรงเวลานะผมไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องของพวกนี้เท่าไหร่นะสำหรับตัวเองแล้วก็องค์กรตัวเองเนี่ยจะมาไม่มาเนี่ยแต่ว่ามีงานออกมาส่งเนี่ยผมก็โอเคหมดนะ
อืม
เออผมไม่ค่อยรู้สึกว่าแบบออกก่อนหรือว่าคือบางทีแบบ มันเสียเวลาเรื่องเดินทางนะแล้วก็แหกไปตอนเช้าแหกไปตอนเย็นเนี่ยแล้วเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ชอบไง
รถติดต่างหากใช่ ที่สำคัญคือคุณนศคือตอนนี้เนี่ยเราเห็น
เออแล้วเขา ครับ
เทรนด์ของคนทำงานอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยเข้า ทำงานในระบบผมใช้คำว่าทำงานในระบบกับทำงานอิสระนะครับ ซึ่งในระบบเนี่ยจะน้อยลงแน่นอนคือตอนนี้เอกชนก็พยายามแก้ไขด้วยการที่จะอะไรที่มันทำซ้ำๆบ่อยๆก็ใช้ robot หรือใช้ automation เข้ามาแทน แต่ปีนี้เนี่ย ปี66เนี่ยเราจะมีคน จบ ใหม่เข้ามาสู่ตลาดแรงงานอีก 373,488 คน เมื่อผมจำได้เมื่อไม่นานมานี้รัฐบาลประกาศความสำเร็จนะครับ คุณสุชาติรัฐมนตรีแรงงานบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศ ที่มี แรงงาน อะไรนะ แรงงาน อัตราการขาดแคลนแรงงานน้อยที่สุดในโลก 0 จุดเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละนะครับน้อยมากๆก็ผมไม่รู้ว่ามันสะท้อนอะไรหรือเปล่านะครับแต่เพียงแต่ว่า จริงๆแล้วถ้ามันขาด ไม่ขาดแคลนแรงงานหรือคนตกงานน้อยเนี่ย มันก็ต้องสะท้อนเรื่องของ productivity ที่มันสูงขึ้นถูกไหมคุณนนท์ รายได้ที่มันสูงขึ้น GDP ที่มากขึ้นถูกปะ
พี่เอาตัวอย่างโรงงานผมเองเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยลูกน้องผมเป็นผู้หญิงเนาะพี่ก็เห็นนะ
ครับ ครับ
99%เนี่ยเป็นผู้หญิงเนาะแล้วก็พอเลิกงานเนี่ยนะ
ครับ
หน้าโรงงานเนี่ยก็จะมีมอเตอร์ไซค์เป็นร้อยร้อยคันเลย
ครับเป็นรถ
ก็คือสามีขับมารับอ่ะ
ผู้ชายมารับ
เออแล้วถามว่าสามีทำอะไรเนี่ย สามีก็ไม่ทำอะไรนะรับจ้างทั่วไปก็ถือว่าไม่
อืม
คือผมว่าตัวเลขมันใช้ไม่ได้อ่ะเอาอย่างนี้ก่อนนะ
อืมอืม
ไอ้ตัวเลขที่บอกว่าคือจริงๆแล้วอ่ะโอเคต้องบอกว่าคืองานที่ผมจ้างเนี่ยก็ คนงานก็ได้รายได้ดีนะแล้วก็งานก็ดีมั่นคงหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะ ก็จะบอกว่าน้องๆที่มาทำกับผมเนี่ย ก็เลี้ยงครอบครัวนะ
อืม
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ผู้ชายก็เลี้ยงลูก ซึ่งผมก็ยังงงเอามือเกาหัวตัวเองว่าแบบ เออ ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็คือว่า มีเป็นร้อยร้อยคันพี่มาดูหน้าโรงงานผมก็ได้ เขาก็จะขับมารับแฟนเขาเนี่ยเนาะ แล้วเขาก็เลี้ยงลูกทำกับข้าวเนี่ยนะผู้ชาย จริงๆไม่มีงานทำเอาตรงๆเลย ก็คือผู้หญิงเลี้ยงนั่นแหละ แต่ว่าในระบบสารระบบแรงงานเนี่ยเวลาเขาถามอ่ะ ก็ถือว่ามีงานทำนะ ถือว่ารับจ้างทั่วไป เออ ใครเรียกไปทำอะไรก็ทำ
อืม
อันเนี้ยเยอะมากนะ แต่ว่าถามว่าอย่างเงี้ย ถือว่า มีเขาเรียกอะไรอ่ะพี่เมื่อกี้พี่ใช้คำว่าอะไรนะ ภาวะการว่างงานใช่ป่ะน้อย
ครับการว่างงานใช่
เออจริงๆเขาไม่ได้ทำนะจริงๆเขาว่างนะ
มันเป็นการว่างงานที่แบบไม่ได้
เออ
ว่างงานเพราะหางานไม่ได้
เออเขาไม่ทำ
เออมัน เพราะไม่ทำงานมากกว่านะครับก็จะเป็นแรงงานแบบนี้
ใช่
แต่ดูภาพรวมของพรรคการเมืองแล้วหลักๆมีไปแตะอยู่หลายหลายพรรคเหมือนกันนะ600 บาทเพื่อไทยปี70รวมรสทชรวมไทยสร้างชาติก็บอกว่า รัฐสมทบเงินประกันสังคมมีเงินเดือนเกิน10,000 บาทอะไรเงี้ยนะฮะ พรรคก้าวไกลก็เอาเขาด้วยคือเริ่มทันที450 บาทคูปองเสริมอาชีพ5,000 บาท คือก็ว่ากันไปตามสไตล์ของใครของมัน แต่คำถามคือผมกำลังพูดถึง
พูดง่าย แต่ใครจ่ายพวกเรา <laughs> เออพูดหาเสียงง่ายเหลือเกิน
เราจ่ายเนี่ย
เนาะอย่างงู้นจะอย่างงี้จะอย่างนั้นเลยเนี่ยนะเออ
มันต้องคุยเรื่อง productivity
แต่ไอตอนจ่ายนี่ เปิดตูดไปหมดแล้ว
ครับ
<chuckles>